ฮัลโหล มา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกมใหม่นะ ชื่อว่า Summer ป่ะ Somerville ใช่ไหมอ่าน Summer ป่ะ มันเป็นเกมเหมือนในเกม Inside กับ Limbo อะที่เป็นเกมนานแล้วอะเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ไปเลย ลุย สตาร์ท เมื่อกี้เซตเสียงเซตอะไรแล้ว คงไม่ดังเกินไปนะผมว่าเฮ้ยตื่นเต้นหรอมันจะ puzzle จะยากปะวะวิอะไรอะเสียงอะไรอะวิอะไรวะนะ คือผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องย่อเกมเลยนะ ไอเกมนี้ แต่รู้สึกเหมือนจะมีเอเลี่ยนบุกโลกหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดอะแล้วผมซื้อไว้นานแล้วด้วย <laughs> ซื้อไว้นานเพิ่งได้เลิกมาเล่น โอเค นี่อะไรอ่ะอุ้ยแล้วจอยสั่นอย่างมัน เออ นี่ผมใช้จอยเล่นแล้ว น่าจะเพิ่มอรรถรสอีกขั้นครับ Jump Ship Presents อะไรอะ Present อะไร อุ้ย มาแล้ว โอเค ภาพใช้ได้นะเนี่ย เกมอินดี้ อันนี้ชนบทหรือเปล่าครับ น่าจะชนบทนะแบบป่าเขาเยอะๆอะรถน้อยๆอะไรเงี้ย ถนนเลนไม่กว้าง ให้ผมเดาดูทรงแล้วเหมือนตัวเอกจะกลับบ้านปะบ้านนอกอะไม่ใช่บ้านนอก <laughs> ต่างจังหวัดเขา country side country side พูดให้หรูหน่อยอ่าแล้วก็ผ่านวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยครับ ตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวไปด้านซ้ายนะ จะไปถนนพหล เลี้ยวซ้ายจะผ่านพหลก็ต้องผ่านเซนจูรี่ก่อนนะ แล้วเซนจูรี่อยู่ไหนอะโอ้ไม่มีแฮะ น่าจะเลี้ยวผิดที่นะครับ ตรงนี้อ้าวแต่เห็น บี ที เอส หมอชิดนะฮะ บี ที เอส หมอชิดตรงนั้น อ่า ไม่ใช่หมอชิดหรือเปล่า ยังไม่ถึง อาจจะเป็นพญาไทไปเรื่อยแล้วกู อ๋อ นี่มันช่วงเย็นเหรอ ช่วงเย็นนะ อะไรน่ะ แล้วกระตุกด้วยนะเมื่อกี้นี้ บ้านใครวะ บ้านเราหรือเปล่า อันนั้นเป็นโรงจอด อ้าว ขับเลยอ่ะทำไมอ๋อ <laughs> อ๋อ ทางเข้าอยู่ด้านซ้าย ด้านขวาทางออก โอเค ถึงแล้ว โอเค มีผู้หญิงผู้ชายนะ สามีภรรยา เอามีลูกด้วย แล้วก็มีหมา มีบุญมาครับ บุญมา ชิบหายแล้วมีหมาด้วย มันจะเอาหมามาเล่นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่เอานะ อย่าฆ่าหมานะ มาแล้วลูก โอ้ บ้านใหม่ของเรา โอ้โห <laughs> จับลูกแรงชิบหาย somerville บ้านนี้มีรัก ให้เสียงภาษาไทยโดย ผมเองอะ <laughs> โดยผมเอง ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะมีบทพูดหรือเปล่านะ ถ้ามีบทพูดก็อย่าถือสาเรื่องแปลภาษาอังกฤษนะครับ ผมไม่เก่งเท่าไหร่ โอเค บุญมาเข้าบ้านไปลูก ข้างนอกมันหนาว เขียนบทและกำกับโดยคริสโอเซน โอเค อุ้ย โอเคดูหนัง <laughs> ตกใจ ดูหนังหลับดูหนังหลับ ไม่ใช่ดูหนังนะอันนี้หนังดูเรานะครับ แล้ว เสียงหนังดูดูอะไรวะนะอุ้ย ชิบหายละ ทำไมช่องมันเปลี่ยนอะช่องมันเปลี่ยนเองปะ ใช่ปะ แล้วจอมันแดงอะ ผมฟังไม่ถนัดแฮะ ผมฟังไม่ถนัดว่าเขาพูดอะไรโอเคลูกตื่นก่อน เอสครับเอสชีแลนตื่นก่อนครับหัวส้มอุ้ย เชี่ย เอเลี่ยนมาเหรอ อันนี้คืออะไรอะจออย่างนี้คือเล่นได้เลยอุ้ยเดินต่อแตะ พอ พออเม ตื่นดูพอชีพ่อเม บุญมา พาไปฉี่หน่อยบุญมา พอชี กดตัว เอ เอาปีน <laughs> ปีนเอ้ยลงมาลูกเดี๋ยวตกโอ้ โอเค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 เออป๊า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  มาม่า มาม่า ไม่ได้มาม่าป๊าป๊าหลับยาวเลยครับแล้วนี่เราไปไหนอะ เดินก่อนแล้วกันโอ้ดูน้องเดินต่อแตะต่อแตะ เดินเร็วด้วยนี่ผมกดเดินช้าๆแล้วนะป๊าป๊าป๊าไม่ตื่นมาดูดิไปแล้วนะโอ้ ต่อแตะเร็วชิบเป่งโอเคโอเคเราไปทางนี้ดีกว่า โอเค อุ้ย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ คุณคือใครครับ คุณอันนี้อันนี้ปลั๊กอะไรวะเนี่ย กดตัว เอ เกิดอะไรอุ้ย ตุ๊กตาเฮ้ยมันจะไฟดูดหรือเปล่าไม่ดึงปลั๊กออกก่อนไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้องเอานิ้วแย่ครับ เฮ้ยถือถือถือ อุ้ย ไฟสายมันคือไฟสายครับ ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้นะตะกี้ใครเคาะประตูวะเอเลี่ยนหรือเปล่า แล้วน้องถือตุ๊กตาไหมวะเนี่ย โอ้โหดูท่าจะหนักนะถือทีเดินช้าเลยทีนี้เอ๊ะป้ามามาตื่นได้แล้วดูกลัว ป้ามามา มีชั้นสองมาบ้านนี้ ตอนที่ดูภาพกว้างอะตอนขับรถเข้ามาใช่ไหมเหมือนจะมี โอ้ย ตุ๊กตาหล่นเก็บได้ไหม อ้าวแล้วไม่ทิ้งอะ โอเคแล้วอันนี้คืออ๋อนี่คือรั้วที่กันเด็กอ่อนไง เด็กอ่อนเด็กอ่อนอ่อนขนาดไหนอ่อนมากอย่างกากอะเก็บได้ไหมเนี่ยตุ๊กตา เก็บขึ้นมา เดี๋ยวมาเร็วเอสเหมือนเอชีแลนเลยหัวส้มปีนกล่องปีนอะไรพวกนี้ได้ไหมเนี่ย เอ้าโถอยู่นี้กดตัว A แล้วก็ตัวตัวอ่าแล้วก็อะไรวะเนี่ยกด A ค้างเหรอ อ่าแล้วก็เอ้ยดึงดึงเอ้ย มีใครตื่นไหมล่ะ เอาจังหวะนี้ก็ต้องปีนหรือเปล่า ปีน โอเคโอ้โห พ่อแม่ไม่ดูแลลูกดีเลยวางของไม่ดีเนี่ยน้องอุ้ย ชิบหายละ ปล่อยลูกปีนนี่หรือขาคงขาหักอุ้ยไม่อยากเดินไปอ่ะกลัวว่ะ เอเลี่ยน ฮัลโหลพี่ครับอย่าทำอะไรน้องนะ อันนี้ทำอะไรได้ไหมดึงได้โอ้โห โอ้ยแรงเยอะซะด้วยเอส เฮ้ยอย่าบอกนะว่าน้องปีนขึ้นไปดูอ่ะ ใช่แน่ๆครับ ใช่แน่ๆโอ้ยไอ้หนู กลับไปนอนเถอะนะพี่ขอร้อง โอ้โหใช่ครับวิโดนจับแน่ๆเลยอะไม่กล้าเดินว่ะ อูน่ะแล้วหน้าต่างมันให้ดึงมันเป็นสีเหลืองอ่ะทุกคนโอ้ตะกี้มีมองกล้องด้วย อ่าได้ได้ได้มองมอง โหเอ้ยชิบหายแล้วมันล่อน้องนี่ว่ะแสงสีม่วง ต้องเปิดเหรออย่าทำโอเคตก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 ถังขยะ โอ้โอ้โอ้โหตุดติดตุดติด เอาร้องร้อง ป้ามา <laughs> วิไฟดับว่ะ โอ้โห เร็วเร็วน้องอยู่ในห้องครัว เร็วครับแม่คนเป็นแม่ไปไปไป โอเคโอ้โหลูกเอ้ยแล้วพ่อนี่หลับไม่รู้เรื่อง <laughs> ขึ้นไปได้ไงพ่องงอ้าวเปิดไฟโอเคตื่นหมดบ้านแล้วครับตอนนี้ โอ้โห กว่าจะผ่านจุดแรกไปได้โอเคเดินไปเช็คหน่อย มาเช็คหน่อยตะกี้ลูกทำอะไรหรอเธอ เธอ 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 <laughs> นี่ผมกดตัว A กึก กึก มันขยับมือก็คือทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม โอเคไปเช็คห้องครัวดิ เฮ้ยลูกทำอะไรนะเปิดได้ไหม โอเคอันนี้เปิดได้ครับอันนี้ห้องใต้ดินหรอ basement นะ โอเคเดี๋ยว basement เดี๋ยวค่อยมาดูนะแต่น่ากลัวว่ะ โอเคเราเป็นพ่อแล้วแล้วเราทำอะไรได้หมดโอ้ยนี่ปิดเปิดไฟไอห้องนี้คืออะไรอะอยากรู้เหมือนเป็นห้องนั่งเล่นหรือเปล่าครับหมายถึงว่า มันมีโซฟาตัวเล็กตัวหนึ่งอะใช่ไหม ประตูเปิด เปิดโอเคดึงเข้านะตะกี้ผมพัก ฮันแน่ตะกี้มีอะไรหรือเปล่าตรงนั้นน่ะไอ้สีม่วงๆเมื่อกี้เนี่ย เอออันนี้บ้านอ๋อบ้านพักตากอากาศบุญมานี่เอง เปิดได้ปะเปิดได้ด้วยอันนี้คือเหมือนบ้านแบบเพิ่งย้ายเอ้ยอะไรอ่ะมันคาบอะไรไปอ่ะนั่นน่ะอ๋อจานข้าวอ่ะหิวเหรอ กระโดดใหญ่เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้น่าจะตันหมดแล้วฮะตรงนี้ แล้วไอ้ม่วงๆนั่นมันมาจากไหนเฮ้ย ทุกคน เห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือไม่มันลอยอยู่ตรงนั้นมันมองเราอยู่ตลอดเลยปะวะ ปะบุญมา <laughs> เข้าบ้านเถอะวะ เข้าบ้านเถอะบุญมา พี่ไม่ไหวแล้วไม่เข้าปิดประตูนะเว้ย เฮ้ยปิดยังไงอะปิดยังไงอะไปก่อนแหละไปก่อนแหละมามากินข้าวบ้านรกหมดเลย อันนี้คือไว้ก่อน เอาอาหารอยู่ basement หรอ เหมือนบุญมามันรู้นะเอ้าใครเปิดไฟวะ ไฟอัตโนมัติหรอ ถุงอาหารโหอย่างหนักวางก่อนได้ไหม อยากไปสำรวจ <laughs> โอ้โหหนักหนักจัด หนักจัด นี่ถุงขนาดเท่าทรายแมวผมเลยเนี่ยโอ้หมามันกินเยอะเนาะ หิวจัดเลยละสิโอเค อ๋อถึงเวลากินอุ้ย เชี่ย กูสะดุ้งเลย เชี่ยวตกใจอันนี้อันนี้อันนี้ตกใจจริง จอยแทบกระเด็นหลุดมือ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรวะน่ะมันเอาเลยเหรอไอไอที่มันลอยๆอยู่ตรงนั้นน่ะ ลูกลูกลูกเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะแล้วไอบุญมาวิ่งไปไหนน่ะเฮ้ย บุญมา อย่าไปชิบหายแล้วอยู่ไหนวะ เฮ้ยโอ้โห มันตกลงมาเหรอมันไม่ได้มีแค่อันเดียวเหรอน่ะ บุญมาอย่าไปยุ่งออกมา โอ้คืออะไรวะ โอ้ลอยเต็มฟ้านั่นไงผมบอกอุ้ยเชี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทับบ้านหรือเปล่า โหเอเลี่ยนจริงๆครับเอเลี่ยนบุกโลกว่ะ ชิบหายละ โอ้โหแล้วก็มีการสู้รบยิงกันใหญ่เลยนะน่ะ ถล่มอีกโอ้โหเพิ่งย้ายบ้านมา โอ้โห นี่คือฐานอากาศหรือเปล่า หน่วยรบอุ้ย เชียร์แล้ว เชียร์แล้ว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 เราทำอะไรกันนี่ได้อะไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกวิ่งเข้าบ้าน หุยหุยเฮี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 ยชิบหายละชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละเราทำไงวะน่ะ ทำไงอะเอาแม่อุ้มลูกแล้วผมอุ้มหมาหรือเปล่าไป basement basement ใช่ไหม basement ปะเอ้ย ฮะชี้ชี้อะไรอะ อ๋อเอากระเป๋ากระเป๋าโอ้แม่เตรียมของเรียบร้อยเลยว่ะเฮีย โอเคโอเคไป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  ไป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  คุณอย่าเพิ่งออกมานะ เอออ้าวคือเขาไม่ห้ามเรากอดกัน คือคืออะไรวะ ไปอ๋อนึกว่านึกว่าให้ผู้ชายไปคนเดียวเชี่ยโอเคนั่นนั่นลงรถไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำได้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  วิ่งอุ้ยเชี่ยแล้วทำไมวิ่งเก็บกระเป๋าเก็บกระเป๋าเก็บกระเป๋าแล้วทำไมมันตกมาแต่แถวบ้านเราวะ เก็บไม่ได้ครับกระเป๋าเก็บไม่ได้ผมเก็บแล้วนะกระเป๋าเก็บไม่ได้ไปก่อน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  อ้าว โอ้โห จี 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 ดับเบิลยู พี ชิบหายแล้วโอ้ย สวยแท้เพิ่งย้ายมาวันแรก ไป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 ต้อง basement แล้วล่ะอุ้ยหืมอุ้ยหืม เชี่ยเชี่ยเชี่ยเข้าไปดิเข้าไปดิ โอ้ใช้จอยบังคับยากเหมือนกันนะใช้จอยบังคับยากเหมือนกันนะ โอ้อะไรวะน้า น่าสงสารว่าอุ้ยบุญมาสั่นเลยมาตัวสั่นงิกๆอ่ะนิ่ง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 ไว้นิ่งนิ่งไว้อือหือ เฮ้ย ใช่หรือเปล่าน่ะ โอ้โห เฮ้ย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  คืออะไร มันขอความช่วยเหลือเหรอ มันให้เราช่วยเหรอ เอ้ยอะไรวะน่ะ ทำไมหน้าตาเป็นเป็นมนุษย์หรือเปล่าน่ะ มันใส่ชุดเหรอ จับมือเอ้ยเอ้ยควรจับปะวะนั่น อะไรวะน่ะ เอา อุ้ย เชี่ย อะไรวะ อุ้ยอันนั้นอันนั้นคือตายเหรอไอตัวนั้นอะแล้วนี่แล้วเราเป็นไรอะ ชิบหายแล้วหรือผมไม่ควรเข้าไปแตะวะเมื่อกี้ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไม่ตายหรอกเพิ่งเริ่มเองแล้วแสงฟ้าคืออะไรอะ อุ้ยเหมือนขยับตัวแล้วแสงฟ้ามันขยับตามครับ ป๊าป๊ามามา ป๊าป๊าเป็นไรป๊าป๊า เอาตายเหรอ ไอ้เหี้ย โอ้โห เอาตั้งแต่ต้นเกม อ้าว เฮ้ย แอล ที อุ้ย แล้วนั่นบุญมา อุ้ย อันนี้คือปั๊มชีพจรเหรอ โอเค อุ้ย เฮ้ยบุญมาดีใจเหมือนกันนะน่ะเราตื่นเราตื่นเฮ้ยดีใจเหมือนกันว่ะตื่นได้ไงวะโหแล้วจอยผมสั่นยันแขนเลยตอนนี้ สั่นแรงมาก อะไรอ่ะเฮ้ย อะไรวะ บุญมา ขอลูบหัวหน่อยโอ้ยคือ แม่กับลูกไปแล้วปะแล้วก็ อยู่ๆก็ฟื้นแล้วชุดนี่มาจากไหนวะเนี่ย ไปไงอ่ะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยไปทางนี้เหรอสีเหลืองๆเนี่ยใช่ใช่เลยเนี่ย โอเคจริงด้วยครับ โอเค ขยับมันออก แล้วทำไงต่อวะ กด แอล ที กด แอล อุ้ย อะไรอ่ะไม่เข้าใจ เหมือนเรามีพลังอะไรแบบพลังเอเลี่ยนป่ะเนี่ย พลังเอเลี่ยนแน่ๆ ไปขึ้นขึ้นขึ้น นี่เราหลับไปนานแค่ไหนวะมีบุญมารอเราให้คนเดียวโอ้โหหนัก น่าจะหลับไปนานอยู่ครับคือบ้านไม่เหลือแล้ว อันนี้คือเราน่าจะจับได้นะโอเคสอง อ่าให้มันสลายใช่ไหม น่าใช่ครับ โอเคเป็นอยู่เป็นอยู่เป็นอยู่ไม่ยากไม่ยากอันนี้ไม่ยาก โอ้ โอ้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 โอเคอาอาจจะต้องเอาไฟมาฉายตรงนี้ครับไป ฉายแม่งให้หมดอะมาดิ มาดิ จะได้เดินสะดวกสะดวกโอเค อืดอืดอืดโอเคหมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ เฮ้ยมันเป็นเหมือนคลื่นอะไรก็ไม่รู้ว่ะ อึ๊บขยับขยับไปตรงไหนอะโอเค อืม ปีนออกใช่ไหมบุญมาโอเคบุญมาอยู่นี่ได้ไหมลูกขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาพร้อมกัน โอ้โห พังพินาศ อือหือ มันลงแต่บ้านเราหรือเปล่าวะอันนี้เนี่ยแตะได้นะ แล้วก็ละลายมันใช่ไหมใช่ ไป ไปแล้วบุญมา โอเคบ้านอื่นก็โดนนะดูทรงละเอ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย <laughs> เหมือนระเบิดเลย <laughs> คืออะไรวะแล้วเราเราทำอะไรมันไม่ได้เลยครับตอนนี้ โอเคไปก่อน ต้องต้องโยกไปทางไหนวะโอเค เฮ้ยมันนำทางเราหรือเปล่า อุ้ยมันละลายให้ด้วยวะ อุ้ยมีเพียบ <laughs> มีเพียบเลยวะหวังว่ามันคงจะไม่ทำอันตรายเราหรือเปล่าไหนลองวิ่งตามดิ กิ้งไปไหนวะนะ อืมทุ่งนา นี่มันสนามรบชัดๆเลยเนี่ย อันตรายวะน่ากลัววะ อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ อุ้ย อะไรก็แตะอันนี้ได้ดิ ใช่ปะ อ่าเอ้ยเอ้ยโอ้โหมันลามถึงตรงนู้นเลย เฮ้ยแสดงว่าเราสลายไอ้พวกอะไรในบ้านนู้นหรือเปล่าวะน่ะ ใช่ไหมไอ้พวกจิ๋วนี่มันน่าจะช่วยเราละลายแล้วให้เราเดินได้นะไหนเออถูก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  อันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่าเกมมันจะสื่อถึงอะไรนะตอนนี้ ไปยาวๆครับตอนนี้ไปยาวๆ ที่นี่ที่ไหน มันคือป่าอะไรหรือเปล่า เอ่อมุดอ๋อข้าม <laughs> นึกว่ามุด เฮ้ยแล้วไอ้พวกจิ๋วนั่นไปนู่นแล้วอ่ะบุญมาตามมานี่อย่าไปตามเขาก้มโอเคก้มอัตโนมัติ เฮ้ยโอ้โหตกใจเฮ้ยบุญมา บุญมา โอเคอยู่นี่นะ ละลายสิ เฮ้ยมีห้าคนแล้วเหรอ ตะกี้ยังมีสี่ก้อนอยู่เลย โอเคไปทางนี้หรือเปล่า ไม่น่าได้นะ เอาไปตามทางบุญมาแล้วกัน <laughs> นี่คือบุญมามีเพื่อนแล้วหรือเปล่า เราก็มี โอเคทางเชื่อมนะ โอเคสไลด์ลงไป เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอันนั้นดูไม่เป็นมิตรนะโอ้โห แดงมาเลย ชิบหายแล้วไปแล้วโอเคโอเคผมไปครับผมไปครับผมผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่ง ผมไม่ยุ่งโอ้ยโอ้ยค่อยค่อยค่อยๆอันนั้นรถเราเปล่าวะไม่น่าใช่ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้ผมไม่รู้ เฮียน่ากลัวว่ะ มัน <laughs> มันวิ่งมาแบบมันวิ่งมาแล้วมันก็หยุดมองเลยอ่ะโคตรน่ากลัว บุญมาโอ้โหทำไมหมาไม่ชอบวิ่งตามวะทุกคนโอเคบุญมาวิ่งตามมา ไม่ใช่โดนไอ้นั่นแดกไปตอนที่เราวิ่ง น่ากลัวน่ากลัว เข้ามาในป่าครับ เข้ามาในป่าต้องห้ามโอเคเสียงอะไรก็ไม่รู้ ซาวอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย แสงสีม่วง เฮ้ย จาน วินดูเปล่า lightsaber สีม่วง เมดวินดู คือถ้าเห็นแค่แสงก็โอ้ยนานนานนาน โอ้โหหลบหลังต้นไม้ซะด้วย มันไม่ได้มองเราปะ หวังว่านะหวังว่ามันจะไม่ได้มองเรานะ อุ้ย มีคนวาดภาพครับมีคนวาดภาพว่านี่ไงเห็นแสงสีม่วงและไอ้สี่เหลี่ยมแดงๆกับวงกลมน้ำเงินคืออะไรไม่รู้ครับลองนึกภาพถ้าเราตื่น <laughs> ไม่ใช่ตื่นดิลองนึกภาพถ้าเราแบบนอนอยู่ดีๆแล้วตื่นขึ้นมาแล้วก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอย่างนี้เรา ทำใจลำบากกันนะ แล้วลูกเมียไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ โอเคยังทางสะดวกอยู่ยังทางสะดวกอยู่ ยังมีอ่าแน่ไอ้พวกนี้รู้ทางนะเนี่ย ไอ้พวกนี้รู้ทางเอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเป็นผู้เอ้ย โอ้ยมันเปลี่ยนเหรอมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนอะไรวะน่ะโอ้ยโหจะพูดอะไรวะแล้วตะกี้ผมเห็นไอ้ตัวแดงๆวิ่งทางนั้นน่ะ มันไปดักเราหรือเปล่าน่ะ มันจะไปดักหรือมันไปช่วยวะเอ้ยซ่อนเหรอโอเคซ่อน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  ได้ไหมรอดไหม รอดปะวะรอดปะวะ โอ้ยจอยสั่นมากครับตอนนี้จอยสั่นมาก โอเค บุญมาพารอดไหมเนี่ยใช่ไหม โอ้โคตรสั่น <laughs> สั่นมาก โอเครอดนะ อันนี้คือมันดูด มันดูดอะไรขึ้นไปวะน่ะ มันน่าจะดูดสิ่งมีชีวิตแน่ๆเลยครับไอ้พวกนี้ โอ้โห แล้วนี่คือพังเละ ไม่เหลือครับ มาดิ มีพลังนะ มีพลังนะ มาดิ ผมมีพลัง ผมมีพลัง เฮ้ย น่ากลัวว่ะ ไอ้นี่เหมือนจะไม่ทำอะไรแล้วปะวะ สีเหลืองๆมันให้ทำอะไรสักอย่างแน่ๆครับ จับดึง งี้ป่ะ ละลาย อ๋อ ต้องละลายเป็นส่วนๆไป โอเค อันนี้เครื่องบินของมนุษย์หรือของเอเลี่ยนวะ แต่เหมือนไอเอเลี่ยนที่มันตกใส่บ้านเราเหมือน เหมือนมันเป็นคนหรือเปล่า มันเป็นคนใส่ชุดหรือเปล่า มันอาจจะเป็น Mark หนึ่งพันก็ได้นะโทนี่สตาร์กอะ ใส่ Mark หนึ่งพันอยู่เว้ย อ้าว โอ้โห นึกว่า <laughs> นึกว่าทางมันเรียบเหมือนกัน นึกว่าจะตกตายซะแล้ว ไปจ้า โอเค ปีนได้ โอเค เดินทางนี้ เฮ้ย บุญมา ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่ต้องเป็นห่วงเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันคงเดินตามมา หวังว่านะ เราต้องลอดไปทางนั้นเนาะ แล้วทางนี้มีอะไรหรือเปล่า ทางนี้ อุ้ย ผมเห็นสีแดงม่วงๆแวบๆ ขอไปดูหน่อยนะ อ่ะ บุญมามาแล้ว เย้ ไปดู ไปดู ไปเช็ค ไปเช็ค อะไรวะน่ะ อ๋อ ติดเหรอ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ มัน เอ้ย มันสื่อสารกันเหรอ เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย เอามันกลัวครับ มันกลัว มันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า หรือมันเป็นแบบ เอ ไอ วะ ปัญญาประดิษฐ์ มีความนึกคิดตัวเอง มันพูดอะไรวะน่ะ แสงไอเนี่ย แดง ฟ้า ม่วง น่าจะเป็นตัวแทนคำพูดของพวกนี้หรือเปล่า เป็นไปได้นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์อะ มันเขียนตรงพื้นอะ เอาวะ เหมือนในเรื่องไอ้นี่เลยอะ The Arrival อะใช่ปะ ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้อะ ที่เป็นแท่ง <laughs> ไม่ใช่แท่ง ที่เป็นยานแบบสี่เหลี่ยมวงรี ไม่ใช่สี่เหลี่ยมวง <laughs> สี่เหลี่ยมหาอะไรวงรี ที่เป็นยาน ยานวงรียาวๆอะ ที่มันมาบุกโลกอะ เออ แล้วมันมาสื่อสารอะ เออ อันนั้นอะ เหมือน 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 เหมือนใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้เรือครับ เราต้องลากมาแน่ๆ แต่ว่าไปทางไหน ทางนี้ไปไม่ได้ ทางนี้ไปได้ แต่เดี๋ยวขอดูตรงท่าเรือก่อน ว่าเราทำอะไรได้ไหม ไม่ได้แฮะ ไม่เป็นไร เอาลงเดินไปเลย มันคงไม่มีสัตว์ใต้น้ำอะไรน่ากลัว โอ้ย เอ้ย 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 เอา เอาโดน อันนี้ อ่ะ อันนี้คือตุยปะ อันนี้ <laughs> อันนี้คือตุยเหรอ โอ้โห ผมก็นึกว่าแบบมันเป็น background ให้มันน่ากลัวน่ากลัว แล้วเราก็เดินไปเรือได้ แสดงว่าเราต้องรอมันดับปะวะ เดี๋ยวเรา ถ้ามันเบิกเนตรแล้วเราเดินถอยหลัง โอเค ถอยหลัง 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 อืสไม่โดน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 หลบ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  ไหลมาปะวะมันไหลมาวะแล้วหลบหลังนี้จะโอเคหลบหลังนี้ไม่เป็นไร บุญมาน่าจะวิ่งไปแล้วนะ บุญมาน่าจะเก่งกว่าครับตอนนี้ มันมันไงต่อวะ เราอ๋อเราเราต้องขึ้นทางนี้เปล่าเนี่ยไอ้ตรงแผ่นไม้ที่มันเอียงลงมาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันวนมาอีกรอบกัน เออน่าจะใช่ครับน่าใช่ครับน่าใช่น่าใช่ โอ้มันดูดใหญ่เลยวะ ดูดยับยับเลยทุกคน ขึ้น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 เร็ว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 เออใช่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  so what's next วะ เอาเอา เร็วเร็วดึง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 ไม่ทันแล้วทุกคนบอทันเด้อโอ้โหโดนดูดเออ ตุยอีกแล้วรอบสอง ถ้างั้นผมดึงก่อนแล้วกันโอเค ดึงก่อนให้มันจบจบไปอุ้ยเชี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 ยมันเบิกได้แล้วมันเบิกได้แล้วลงลงลงชี้ ซ่อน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  อ๋อผมรู้แล้วทำไง เราต้องลากเรือเพราะเรือมันจมอย่างนี้ <laughs> เรา เราน่าจะ พายเรือไม่ได้ครับ เราจะต้องลากเรือไป ใช่ไหม โอเค ไม่โดนนะอ่าได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหต้องตุยไปสองรอบแล้วเนี่ย ผมว่าเกมนี้น่าจะได้ตุยยับยับโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอะไม่ลากต่ออะ แต่กี้ผมผมไม่ได้หยุดนะนะเหมือนมันหลุดเองเฮ้ยเฮ้ยจับไว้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  จับไว้ก่อนรอมันหันไปทางนู้นแล้วเราค่อยลากใหม่ เหมือนแบบ มันหันมาแล้วมันสั่นนะทุกคน สั่นคือสั่นจริงนะเนี่ยจอยผมสั่นแบบสั่นหนักมากตอนนี้ สั่นจนมือชาหมดแล้ว <laughs> ไปต่อไปต่ออู้ดิ้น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  มีกระตุกมีมีบั๊กนิดหน่อยมีบั๊กนิดหน่อยมีบั๊กนิดหน่อย โอเคน่าจะปลอดภัยนะ โอเคได้อยู่ครับ ว้าวน้องนอน แล้วบุญมา บุญมาน่าจะเจออีกฝั่งนะ เนาะผมว่าผมคิดว่างั้น โอเคหมุนหมุนกดกดกดโมเตเบ่งกล้ามใส่ไอชิบหาย ไปทางไหนอะ เราต้องเรียกพวกนี้หรือเปล่า เฮ้ยนาย ช่วยเราหน่อยสิ นายมาช่วยเราหน่อยหรอ ไปทางนี้หรือเปล่า ไปทางนี้หรือเปล่า น่ะแต่ไอ้เหลืองๆนั่นมันให้เราหมุนแน่ๆแต่ทำไมกดไม่ได้วะ เนี่ยผมกดแล้วเนี่ยเนี่ย กดกดให้ดูเลยเนี่ยกดให้ได้ยินเลยเนี่ยเห็นนะกึกกึกกึกกดไม่ติดว่ะ ถ้าลงมาตรงนี้ดูดิมีอะไรหรือเปล่า ทำไงต่อวะ เอาโอเคมาแล้วนะ อ๋อ โอเคผมเข้าใจแล้ว คือเนี่ยทุกคนเดี๋ยวดูนะ เนี่ยเนี่ยเวลาเราเข้ามาในเนี้ยเวลาเราลงไปหาไอ้วัตถุอะไรพวกเนี้ยตัวเราจะเป็นเหมือนเอเลี่ยนใช่ไหม พอเราขึ้นมา มันจะมีร่องรอยอยู่ นี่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 มันจะมีร่องรอยแล้วพวกนี้จะเดินตาม แล้วทำยังไงให้ให้มันเดินตามแบบตามมาอย่างนั้นเลย ดูดซับพลัง ไปไปวิ่ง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  ได้ไหมเนี่ย มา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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่น้องทำไงเออเออตามมาเหอะขอร้อง อ้าวอยู่ๆก็จับได้อะไรอ่ะโอ้ตะกี้เห็นใช่ไหมน่ะตะกี้ผมแบบ โอ้โหเข้าไปหน้าแทบไถ แล้วน้ำโอเค แสดงว่าต้องเอามาหย่อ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 ตรงนี้ ให้มันเป็นทางแน่ๆเลย ทำไงวะอันนี้ ได้ไหมโอ้ได้ แต่มันต้องไกลแค่ไหนอะมันต้องตักเยอะแค่ไหนอะตะกี้ผมก็ตักเยอะแล้วนะ ตะกี้เหมือนมันจะส่องถึงนิดนึงปะ มันต้องมาแถวนี้ปะนั่นน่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 ะดูดิดูดิดูดิ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ ว่าถึงว่าไม่ได้แฮะเฮ้ยมันละลายนิดนึงนะน่ะ อ๋อ ผมรู้ละ ผมรู้แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าเราก็แค่ทิ้งถังเอาไว้แล้วเราก็มาม้วนเด้ โอ้โห ใช่ไหมใช่เลยใช่เลย โดนใจฉันเลยโอ้โหแม่ง <laughs> มันมันควรจะยากหรือเปล่า puzzle นี้ผมก็ไม่รู้แฮะ แต่ผมบอกเลยผมไม่ถนัดเกม puzzle แบบหนักๆอ่ะ แบบอย่างหนักอ่ะผมบอกให้อุ้ย ตุ๊กตา ตุ๊กตาก็ก็จิล่าหรือเปล่าตุ๊กตาไดโนเสาร์หรือเปล่าแล้วก็นกฮูกครับ อันนั้นใครมาเขียนอะไรเหมือนเด็กเลยอะเหมือนเด็กวาดไว้อะ ตอนนี้ผมแก้ puzzle จะลืมบุญมาแล้วตอนนี้ เฮ้ย ใครอะมนุษย์ มนุษย์เปล่า เฮ้ยมนุษย์ มนุษย์ เฮ้ย เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมตัด part ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมอัดมาโหห้าสิบห้าทีชั่วโมงนึงแล้วไม่รู้จะตัดหรืออะไรน่าจะตัดได้เยอะอยู่ครับแล้วก็ไว้เดี๋ยวเจอ part หน้าผมอัดต่อเลยนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับมีอะไรติชมก็คอมเมนต์กันได้ผมอ่านนะถึงแม้จะไม่ค่อยมีคนเมนต์ก็ตาม <laughs> เจอกันฮะ